ผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับท่านที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดยืนถอยห่างออกจากเส้นขอบชานชาลาครับ ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์สองจะเข้าจอดชานชาลาทางที่หนึ่งขอบคุณครับ
รถเร็วขบวนหนึ่งศูนย์สองนะครับเชียงใหม่กรุงเทพออกจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ หกโมงสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟลำปางนะฮะ แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ แม่พอเข้าสู่สถานีก็ปิดไฟนะครับ <laughs> พนักงานก็ปิดไฟนะ แม่ ตู้ทำสีใหม่สวยเลยนะครับเนี่ยสองตู้หน้าสีสวยเลย เอส อาร์ ซี แล้วก็สีก็แปลกตาดีครับ นั่งพัดลมชั้นสองก็ ผู้โดยสารค่อนข้างน้อยนะครับ
สถานีนครลำปาง ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้ถูกต้อง ขบวนรถในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์สอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพ มีตั๋วใช้การโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย และสำหรับผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถเที่ยวนี้ ก่อนที่ท่านจะออกจากสถานีโปรดสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขบวนหนึ่งศูนย์สองนะครับเมื่อมาถึงนครลำปางก็ มีการต่อตู้เพิ่มนะครับ ก็เรียบร้อยครับใช้เวลาไม่นานครับผม